เนี่ย
คันน้อยๆ
เอาซ้อน
คันน้อยๆอัดได้เต็มที่อีหลีวะ
เอาซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นมาแล้วกัน
เออจะก็ได้เออจะก็ได้
ซ้อนตุ้งถุงหน่อยๆขึ้นมาแล้วกัน
ไปเออจังใจสิบพันพ่อ
เดี๋ยว
มาเนี่ย
พอเฮ็ดไฟ
เดี๋ยวจะไปขึ้นแล้วกัน
คันน้อยๆอัดได้หลายแฮง
ได้ได้
เอาชุ่มสอบหน่อยๆแล้วมาเออเอาไว้สั่นเลี้ยงสั่นละไป
ใส่กับ พ่อยหมอนปีนั่นกันปา
เอาใส่พี่ไหมพี่ไหมไปพี่อ่ะ
ดพ่อยหมอนจะว่าตายตายห้องมัน
มองหน้านี่
พี่ไหมเออ
เออกับพ่อยหมอนน่ะ
เออ
ร้อยสามสิบถุง
ปาด
ยางฟังตะว่า
ไล่นอนไล่นอน
ไปหอดบ่ไดคือนั่นเดี๋ยวขายแท้เขาบ่ซื้อ
ไล่เดียวกันไล่บ่ไล่เดียวกันแหละ
เขาเล่าแดงนี่แหละ
เออ เออ
เขาเล่าแดงหลาย
บ่ซื้อป่ะนี่ สี่บาท
แล้วมาขายสมัยผมไปสหกรณ์เขาบ่ซื้อมา อ่ายับมาหั่นอันอิหยังล่ะใช้มงคลเขาบ่ซื้อ
เหมือนเลือกเนาะ
ทิปสอบสปาครับต้นน้อยๆเออ
เหมือนเลือกเนาะสอบได้น้อยๆ
สอบเออ
เออ
เนี่ย
จังจมง่าย
นั่นล่ะจะจมไงเออไปทำได้แล้ว
โอ้ย
เอามาอยู่ป่ะเนี่ย
ล่ะ
คลิปนี้ต้องไปผู้เดียวกับพ่อแล้ว
โอ้ยไปแค่นี้แหละไปแค่นี้แหละ
โอ้ยไปแล้ววะโอ้ยไปแล้ว
บ่บ่บ่ไปพุ่งก็ได้
เออใส่ใส่ก็ได้เป้า เจอกัน
มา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 
มา
สิบถุง
ที่สองเร็ว
เออไปซุ่มนั่นเออไปเออไป
เร็วอะไรเร็วอะไรไปวะถูกไหมวะ
เอาซุ่มเนี่ยไปน้ำเนี่ย
อ่า
ต้อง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 
เออ
ว่ากันใส่ได้อยู่หรอกใส่ได้อยู่หรอกที่สองใส่ได้อยู่
เอาซุ่มนี่ไปน้ำนี่ เนี่ยแถวหลัง
มา
บอกบอกไปใส่แล้วไปเลย
นี่ ทอดขึ้นไปต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ เอาว่าสิแบกลัง
โอ้ เอาเอา
นี่แม่อันใต้แม่
เออเรื่องบอก
เออ
คือหน่อยอะไรเออ
แม่น
ได้
อ่า
อ่าแปลก
อืม
<laughs> อะไรเลยอันนี้ย่านนะดิ
นี่ไงคือมักสวัสดี
มันก็ของนี่พี่
สอง
เออ
แมนธรรมดา เรานี่ได้
อ่า ธรรมดา
ธรรมดามาของนี้เนาะ
สาม
สอง
ไปหนึ่งทุ่มหนึ่งอะไรกันด้วย
อ๊บ อ๊บอี
ของแขนด้วย
สองแถม
เพื่อหนึ่งสอง
ไป
เราไปกิน คุณหาว่า
ไม่ชะลอกินไป
ครับ
หาสอบนึง
ต้อง
ครับขั้นน้อยๆได้หลายแห้ง
ต้องปั้น บ่เรียนบ่
ปั้นรอบเดียวปั้นสองรอบ
แต่เดี๋ยวถามมึงตัวกูไป
เดี๋ยวพัฒนาดู ปั้นปั้นรอบเดียวละ
เตี้ย
มีแนวขัดกันบ่
นี่ขัดหัวนี่ใครอยู่เอาเสียเสียงมาดึง
เจ็ด
เดี๋ยวไว้
เท่าไรเลยปั้น ที่สอบเป็นวะ
โอ้เลยเลย
หาสอบนี่
เอาดีได้
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
เดี๋ยว อันนี้อันนี้หา
เออ
มันนั่นคือเจ็ดเหรอ
เฮ้ย
เจ็ดแล้ว
เจ็ดเลยดิ
ไปไล่นับรถ
เอาตุ้มนี้
แปด
แปดสอบนี่
สองถุง ไร
ฮะ
อีกสอง
สองพอดีเลย
เอา
เอาขึ้นมาลงพอดีเลย
เอาแหล่ๆนี่แหละ
เฮ้ยล่ะเดี๋ยวตรงนี้ ขึ้นยาก
เอาเรากิน
อยู่ดักข้างในอยู่ดัก เอาเอาเราไม่กิน เอากลางนี่แหละ
เอาเดินเอาเอา เอาเรามากินมานี่
เออใจดีก็ได้จ้าไว้หันละ
อีกว่านี่
สิบแล้ว
เออ
เจ็ดสิบเอาตัวเปียก เอาตัวไปยัง
นั่งก็
เอามาตัวไป
ลงลง
เออเดี๋ยวเว้ย น่าจะเล็บตัวนี้มันนำนะ
ลืมก็จะว่าห่วย
แปดสิบแปดสิบวะเนี่ย
แต่บ่ได้ใส่ได้อีก
ฮะ
ใส่ได้อีก
แปดสิบเนี่ย
เอาเสียกมาหัดไป
ก็ไม่ได้ดีนั่นโอ้ย
เอาไม้ขัดได้ปะ
ลืมคือพ่อ
เอาไม้ขัดเอา
เจ้าว่า
เอาไม้
โอ้ยโอ้ย
ไม้ขัดแล้วเสียกเสียกอันมัดเอาไหม
ยัน แล้วมาเทียบดึงก็ดี
มันมีบ่แล้วเสียก
เทียบ
ถามพ่อมึง
เอาเสียงอยู่หน้ารถเจ้าบ่มี
บ่บ่แล้วสิใส่อีกบ่ไหม
มีเสียกเท้าบ่มัดหัน
เสียบเตาไปมัดนะ
ปฏิว่ามันหน่อยมันหยังหลายบ่สิใส่อีกบ่จังสินะ ได้แปดสิบแล้ว
โอ้ยเอาไว้ถ่ายกินนะ
บ่จะว่าจากถามว่าสิใส่อีกบ่กันบ่ใส่ก็
เว้ยแต่กิน มันนี่
บ่มันก็ได้
ยากขวดน้ำไปมู่มาดิ
กันสิใส่
แกมันจะไปเลยเป็นขวดน้ำ
มันจักหน่อยใส่อีกเออจังสินะ
เนี่ยอยู่ในรถแปดสิบนี่
นี่ถังแบบพญางานนี่ไหม
หยัง
ถังสิไปซื้อน้ำมันมาจะสูบน้ำตัวบัด
โอ้ หน้ากับเร็วนึงอ่ะ
บ่ถังข่อยมีอยู่ได้นั้นเจ้ามาบ่แม่นสิมากวนวะ
เออเอาไฟไฟละ
เฮ้
หาเบิ่งก็ได้อยู่ทาง
นะครับ
ฮะ
นั้นมีบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ